วีเนียร์แบบถอดได้ หรือที่เรียกว่า Snap on Smile หรือ Gigo Smile คืออะไร วันนี้พี่หมอโชคมีคำตอบครับ ก่อนรับฟังสาระดีๆ ฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับทันตกรรมนะครับ เพราะว่าความรู้ดีๆ เกี่ยวกับฟันไม่ควรอยู่แค่ในห้องทำฟัน พี่หมอก็จะเอาความรู้ดีๆสาระนะครับ มาย่อยง่ายๆ พูดคุยเหมือนเพื่อนคุยกันนะครับ หัวข้อในวันนี้เนี่ยหลายคนเนี่ย แทบจะทุกคนเลยสาวๆ หรือว่าวัยรุ่นนะครับ อยากจะมีฟันขาวสวยออกงานนะครับ ใช่ไหมครับเพราะหลายคนก็จะศึกษาเกี่ยวกับฟอกสีฟัน เกี่ยวกับทำวีเนียร์เกี่ยวกับแปะฟัน แน่นอนพี่หมอกำลังเตรียมความรู้นะครับ ในหัวข้อเหล่านี้เนี่ยพูดในหัวข้อถัดไป แต่หัวข้อในวันนี้เนี่ย บังเอิญบังเอิญพี่หมอจะพูดถึง วีเนียร์แบบถอดได้ หรือหลายคนที่เรียกว่าเป็น removable veneer คือเป็นเหมือนถอดถอดใสๆหรือถ้าเป็นชื่อทางการค้าก็จะเรียกว่า Snap on Smile หรือว่า Gigo Smile คือพวกนี้มันชื่อเหมือนผงซักฟอกเราจะเรียกว่าแฟบก็ได้ Snap on Smile หรือ Gigo Smile เนี่ยเป็นชื่อทางการค้านะครับ เราจะเรียกแบบไหนก็ได้แต่สำหรับพี่หมอก็คือเป็น removable veneer เหมือนเป็นวีเนียร์แบบถอดได้นะครับ ทีนี้แรงบันดาลใจที่ทำให้พี่หมอเนี่ยมาพูดเรื่อง removable veneer เนี่ยพูดง่ายๆคือวีเนียร์แบบถอดได้ก็คือว่าวันหนึ่งเนี่ยพี่หมอนอนอยู่ แล้วก็กำลังเลื่อนมือถือตึ๊ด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 ในแอปช้อปปิ้งที่เราแบบซื้อของออนไลน์กัน แล้วก็ไปเจอนี้ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก นี่อันนี้ Snap on Smile หนึ่งร้อย บาท Snap คือขายแบบจากประเทศ จีนนะครับแอปจากประเทศจีนก็เราก็อยากรู้ว่า เพราะว่าเรารู้เอออย่างเราเป็นหมอฟันเรารู้แล้วไอ้ตัว Snap on Smile หรือว่าไอ้พวกพวกเนี้ยมันคืออะไรอ่า removable veneer คืออะไร ต้องทำยังไง มันไม่ใช่แบบว่าเราซื้อออนไลน์แล้วมาใส่ในปากจะพอดีนะ พวกนี้ต้องทำโดยช่างที่มีความแม่นยำสูงมาก ไม่ใช่ทำกับพี่หมอฟันคล้ายกันให้ภรรยาใส่ได้ไหมตอบไม่ได้นะ มันมันไม่เหมือนเลยนะครับ ทีนี้ก็ต้องบอกว่าพอเราไปเปิดเจอเราบอก เราอยากรู้เราก็สั่งมา เป็นดังคาดก็คือส่งมาเสร็จปุ๊บสองวันได้ของแล้วนะครับ สิ่งที่ได้คือก็เป็นเหมือนกับของเราเลย แต่มันไม่ใช่ฟันเราอ่ะคือใส่ไปมันก็ใส่ไม่ได้ ความแม่นยำความอะไรมันก็คือไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่พยายามสั่งซื้ออันนี้อยู่เพื่อมาใช้ฟันกับกับฟันเราเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้นะครับ ทีนี้ในท้องตลาดเนี่ยตัวหนึ่งก็ตกหลายตังค์อยู่เนาะพี่หมอก็จำราคาไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นตอนนั้นกำลังศึกษาอยู่แล้วก็ได้ลองใช้นะครับ ทีนี้ คลิปเรานะครับ ถ้าไม่ลองจริงก็ไม่รู้นะครับ Snap on Smile หรือ Gigo Smile หรือว่า Removable Veneer เนี่ย เอาจริงๆก็คือ พูดง่ายๆนะครับสำหรับพี่หมอเนี่ยมันก็คือ คล้ายๆกับ Retainer ใส พูดง่ายๆคือขั้นตอนการทำทุกอย่างวัสดุคล้ายกับการทำ Retainer ใสมาก แต่วัสดุจะมีความบางมากกว่า นะครับ แล้วก็วิธีการทำเหมือน Retainer ใสเลย เพียงแต่ มันจะมีความบางมากกว่าปกติ แล้วก็จะมีสีที่ให้เลือกตามเฉด ก็จะมีสีขาวธรรมดาขาวมาก จริงๆมันมีสีเหลืองด้วยนะครับ ก่อนไปพูดเนี่ยก็ไปค้นของเก่าว่าเออเราเคยศึกษาเราเคยอยากรู้ว่าเป็นยังไงเนี่ย สั่งทำของตัวเองเรียบร้อย นี่หนึ่งอัน คือถ้ามันเป็นของเราเนี่ยมันจะมีความแนบสนิทแล้วมันก็จะมีความแบบแน่นมากๆเลย แล้วก็ใส่แล้วก็จะเหมือนฟันเราเลยนะครับ อันนี้ก็เคยเป็นแบบ หืม ทำไมผมต้องพลีกายขนาดนี้เนี่ย นี่ <laughs> คือสีขาวเป็นพิเศษนะครับ ขาวไหม ขาวเนาะเออ ก็จะบอกว่า Snap on Smile หรือว่า remove remove พูดไม่ชัดเลยนะครับ ใส่พวกเนี้ย มันบางก็จริงนะ แต่ว่า จะเหมือนเราใส่ retainer ใสนะครับ อันนี้คือของจริงเนาะ จะเหมือนเราใส่ retainer ใสคือเวลาเราใส่เสร็จเนี่ย ต่อให้มันแนบสนิทแค่ไหนเนี่ย เรา จะกินอะไรลำบาก จะพูด ขัดขัดนิดนึง เมื่อกี้ลองใส่แล้วจะพูดเนี่ย พูดไม่ค่อยถนัด เพราะฉะนั้น พูดง่ายๆคือ removable veneer สำหรับพี่หมอ มันก็คือ retainer ใสที่มันมีสีที่มันเฉพาะมีความบางมากกว่าปกติ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยออกแบบมาให้ใช้ใส่เพื่อออกงานเท่านั้นนะครับ ออกงานไปโชว์สังคมใส่เป็นชั่วคราวได้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงวิธีการใช้นะครับ วิธีการใช้ตัว removable veneer เนี่ยง่ายมากก็คือ เมื่อได้ตัวนี้มาเราก็เก็บไว้ในกล่องนะครับ อย่าเก็บที่อุณหภูมิร้อนๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น ถ้าโดนความร้อนเนี่ยมันจะมันจะมีการเสียรูปแล้วจะใส่ไม่ได้นะครับ แล้วก็ใส่กินน้ำร้อนไม่ได้ โดนความร้อนนี่เสียแน่นอน วิธีการใช้ก็แค่ใส่นะครับ ใส่เสร็จก็ออกงานเสร็จก็ ถอด วิธีการใช้มีแค่นี้เองง่ายมาก เมื่อ ถอดเสร็จก็เอามาล้างแล้วก็เก็บใส่กล่องนะครับ ในอุณหภูมิห้องที่ไม่มีความร้อน วิธีการใช้ง่ายมากนะครับ ข้อต่อไปที่อยากจะบอกคือข้อดีและข้อด้อยข้อเสียนะครับ ที่อยากจะพูดถึงของ removable veneer นะครับ veneer แบบถอดได้ก็คือว่าข้อดีเนี่ยก็คือใช้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการออกงานแบบเร่งด่วน อยากฟันขาวแต่ไม่สะดวกฟอกฟัน อยากทำวีเนียร์แต่ยังไม่สะดวกกอฟัน อะไรอย่างเงี้ยคืออยากฟันขาวออกงานในระยะเวลาสั้นๆ และไม่สะดวกที่จะฟอกสีฟันหรือว่าการทำวีเนียร์นะครับ หรือฟันหายเป็นบางซี่แล้วต้องการทำฟันขาวด้วยก็เหมาไปเลยทีเดียวก็พอทำได้ แต่เหมาะสำหรับการออกงานเท่านั้น ทีนี้ในการใส่ออกงานเนี่ยก็จะมีเหมาะกับการพูดนะครับ เล็กน้อยนะครับ ไม่เหมาะกับการกินถ่ายรูปเนี่ยพูดเป็น เอ็ม ซี Pretty นะครับ หรือว่า ถ่ายรูป photo wedding อะไรเงี้ยไปโชว์ไปยิ้มเนี่ยโอเค เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการกินก็จะเริ่มไม่เหมาะนะครับ ทีนี้มาถึงข้อด้อยนะครับของหรือข้อข้อที่ไม่เหมาะของตัว วีเนียร์แบบถอดได้บ้างนะครับ ข้อด้อยของวีเนียร์แบบถอดได้ก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปกิน ตัววัสดุเนี่ยมันเหมือน retainer แบบใสนะครับ เมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปเคี้ยวไปกัดเนี่ยตัวนี้มันจะขาดง่ายเพราะมันบางยิ่งบางกว่ารีเทนเนอร์ยิ่งขาดง่ายเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นไม่เหมาะกับการใส่แล้วไม่มีการกินนะครับ กินอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเราดื่มน้ำได้ไหมดื่มน้ำได้นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราดื่มไวน์ดื่มน้ำที่มีสีเช่นโค้กแฟนต้าอะไรก็ตามทีที่มันมีสีอ่ะ สีของน้ำก็จะไปซุกอยู่ในช่องว่างระหว่างฟันกับตัววีเนียร์ถอดได้ตัว removable veneer นะครับ ก็จะทำให้ ไปโชว์กลายเป็นกระดำกระด่างเลยขี้เหร่เลย เพราะฉะนั้นไม่เหมาะกับคนที่จะใส่ตัวนี้เพื่อไปกินเลี้ยงนะครับ หรือว่ามีการกินน้ำที่มันมีสีก็จะไม่เหมาะนะครับ ข้อด้อยอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือว่า เวลาใส่เนี่ยนอกจากกินไม่ได้แล้วก็ยังจะพูดไม่ค่อยชัดด้วยเมื่อกี้ใส่แล้วพี่หมอพูดเนี่ยก็จะแบบมันมีมันบางก็จริงแต่มันยังขัดขัดติดติดนิดนึงอ่ะนะครับ และอีกกรณีหนึ่งก็คือวัสดุต่อให้บางแค่ไหนนะครับ ใส่ไปเสร็จมันจะมีมันจะเพิ่มความหนาของฟันเรานิดนึง เพราะว่ามันเพิ่มความหนาของฟันเรานิดนึง ก็จะทำให้ฟันเราที่พอดีแล้ว สมมุติบางคนพอดีแล้วแต่อยากให้ขาว ก็จะดูว่าใหญ่ขึ้นอาจจะดูเหยินนิดนึงก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นนี่เป็นข้อด้อยของตัว removable veneer นะครับ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญนะครับว่าใครบ้างล่ะครับที่เหมาะกับตัววีเนียร์แบบถอดได้แบบนี้ ก็ต้องบอกง่ายๆเลยก็คือใส่ แค่ออกงานเป็น เอ็ม ซี Pretty แค่พูดเท่านั้นออกงานออกอีเวนต์ ไม่เหมาะกับการกินและใส่เพื่อเหมาะกับการไปถ่ายรูปอย่าง pre wedding เงี้ยอันนี้อะเหมาะนะครับนอกนั้นพี่หมอก็อาจจะไม่แนะนำบางคนบอกว่าในคำแนะนำของทางบริษัทเนี่ยบอกว่าใส่ง่ายถอดง่ายนะครับ คนไข้ที่ใส่เป็นตัวชั่วคราวได้ไหมเนี่ยใส่เป็น professional implant professional หรือว่าฟันที่มีตกกะใส่ได้ไหมฟันหายใส่ได้ไหมฟันไม่สวยใส่ได้ไหมตอบว่าตามคำแนะนำของของบริษัทเนี่ยตอบว่าใส่ได้นะครับ เพียงแต่ต้องระมัดระวังคือรีเทนเนอร์เราเราใส่แค่ตอนนอนเราถอดมาต้องแปรงฟัน เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราใส่แล้วเราไม่ยอมถอด เพราะว่ามันสวยไง ใส่ออกงานยาวๆ มันจะมีข้อ ที่ไม่ดีเกิดขึ้น เขาเรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์ร้ายนะครับที่เกิดขึ้นก็คือ มันสวยจัดคนไข้ไม่ยอมถอดสิ่งที่ตามมาคือ ดูสวยเนาะแต่พอเกิดขึ้นคือข้างในมันเน่าไง เพราะว่าเราซ่อนแบบความเน่าความแบบฟันผุเยอะๆไว้ข้างใน เพราะฉะนั้นในมุมพี่หมอคือตัวนี้ใส่เพื่อออกงานถ่ายรูปออกสั้นๆเนี่ยได้ แต่ไม่แนะนำเลยให้ใช้เป็นเหมือนฟันปลอม เพราะตัวมันเองก็ใส่กินข้าวไม่ได้ ฟันปลอมเนี่ยหน้าที่คือยิ้มพูดสวยนะครับใส่แล้วไม่ก่อโรค แต่อันนี้คือถ้าเราซ่อนไว้แบบนี้แล้วสวยก็จริงแต่พอถอดมาโหเละเทะแบบ ดูดิเหงือกบวมขนาดนี้ไม่เหมาะมากๆเลยนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะย้ำเตือนว่าเครื่องมือ ที่เรียกว่าวีเนียร์แบบถอดได้เนี่ยใส่เพื่อออกงานเพื่อโชว์เนี่ยโอเค แต่ถ้าเราใช้งานผิดผิดประเภทเมื่อไหร่ก็ตาม เอฟเฟกต์ที่มันตามมามันคือน่ากลัวมากอันนี้คือไม่แนะนำเลยนะครับทีนี้เรารู้ถึงข้อดีข้อด้อยของวีเนียร์แบบถอดได้ใครบ้างที่เหมาะแล้วนะครับใครบ้างที่ไม่ควรใส่ รู้หมดแล้วพี่หมอจะมา showcase ให้ดูว่าอย่างกรณีแบบเนี้ยพี่หมอศึกษามาแล้วแล้วก็ได้ลองใช้ในคนไข้จริงแล้วใช้ในเคสไหนบ้าง เคสนี้นะครับคนไข้เนี่ย ฟันหายไปหมดเลยกำลังจะฝังรากเทียมกับพี่หมอฟันหน้าก็มีการบิ่นแตกนะครับนี่คือคนไข้รากเทียมของพี่หมอแต่ อีกสองอาทิตย์ คนไข้ต้องไป แต่งงานนะครับคนไข้ต้องไปแต่งงานแล้วก็ต้องถ่ายพรีเวดดิ้งโอ้ ถ้าเราจะฝังรากเทียมบริเวณนี้จะใส่ฟันปลอมบูรณะขึ้นมาทั้งต้องทำฟันชั่วคราวให้สวยมีระยะยาวถึงตรงนี้คนไข้บอกไม่ทันแล้วพี่หมอคือ ทำตัวชั่วคราวเนี่ยกอมาถึงตรงนี้ซี่นี้ ทำไม่ได้ตรงนี้เราจะทำยังไงฟันหลอแบบเยอะขนาดนี้ นะครับฟันหน้าตรงนี้ก็ไม่สวยฟันซี่นี้ก็เป็นตัวชั่วคราวถ้าเป็นปกติซี่นี้ต้องทำสะพานฟันเนี่ยสมมติถ้าซี่นี้ต้องกออยู่แล้วเนี่ยพี่หมอจะกอแล้วทำสะพานฟันยาวๆให้คนไข้ได้เลยจะทำวีเนียร์ทำยาวได้เลยแต่กรณีอย่างนี้เนี่ย ตรงเนี้ยไม่มีฟัน รอกำลังรอฝังรากเทียมแล้วซี่เนี้ยก็ไม่ได้ทำ ครอบฟันด้วยเพราะฉะนั้นมันจะมีแค่ข้างหน้าที่ทำสวยตรงเนี้ยโหว่จะใส่ฟันปลอมคนไข้ก็บอกว่า กว่าจะขึ้นรากเทียมกว่าจะทำตรงเนี้ยไม่ทันหรอกเพราะพวกนี้ต้องรักษารากอีกยิ่งไม่ทันใหญ่เลยทำยังไงดีเวลาก็จำกัดแล้วพูดง่ายๆคือเคสนี้เนี่ยคนไข้ไม่มีฟันฟันหน้าก็ไม่สวยแต่ว่าต้องมีอีเวนท์ที่จะไปแต่งงานไปถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง ก็เลยพี่หมอก็เลยคิดแล้วก็เนี่ยลองใช้อันนี้ดูนะครับ ก็เลยลองใส่อันนี้ให้คนไข้ดูจะเห็นว่าถามว่าตำแหน่งที่เป็นรากเทียมเนี่ยเตรียมเป็นรากเทียมตำแหน่งที่เป็นฟันที่ยังไม่สวยเนี่ย ก็ถูกปิดด้วยตัวนี้หมดเลยนะครับคนไข้ก็ happy มากคือใส่เสร็จปุ๊บก็ไปถ่ายรูปแต่งงานได้มารอยยิ้มที่มันครบถ้วนสวยงามคือโชว์ไกลๆเนี่ยอันนี้ก็คือดูไม่ออกนะครับ ถ่ายเสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จปุ๊บก็จบหน้าที่ของเขาแล้วจากนั้นพี่หมอก็มาเปลี่ยนเป็นรากจากจากฟันที่ไม่มีนะครับข้อฟันที่ไม่สวยก็ทำเป็นตัวจริงให้กับคนไข้อันนี้ก็คือเป็นเสร็จแล้วสองซี่ที่เป็นรากเทียมนะครับแล้วก็ฟันหน้าเนี่ยเป็นครอบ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  ตำแหน่งนี้จะเป็นวีเนียร์นะครับก็คือ ตัว removable veneer ของพี่หมอเนี่ยก็ได้ทำหน้าที่อย่างที่พี่หมอบอกให้ฟังก็คือว่าใส่เพื่อไป ถ่ายรูปใส่เพื่อไปออกอีเวนต์สั้นๆเนี่ยใส่เสร็จปุ๊บเราก็มาเปลี่ยนตัวจริงให้กับ ให้กับคนไข้ได้เป็นฟันที่แบบคนไข้พึงพอใจ เป็นเขาเรียกอันนี้เรียกถาวรนะครับเพราะฉะนั้น เครื่องมือนะครับแม้กระทั่งวีเนียร์แบบถอดได้หรือฟันปลอมเนี่ย จริงๆมันก็มีข้อบ่งใช้ของมันนะครับไม่อยากให้เราเนี่ยเอาของไปใช้ผิดประเภทอย่างเนี้ยแค่นี้ใส่เพื่อชั่วคราวเท่านั้นถ่ายรูปเสร็จก็ไม่ได้ใส่ ไม่ใส่เสร็จปุ๊บก็มาทำเป็นตัวจริงให้เรียบร้อยคนไข้ก็มีฟันที่สวยงามดูเป็นธรรมชาติใช้งานได้จริงนะครับเนี่ยคลิปนี้อยากจะเล่าให้ฟังว่า ไปเปิดเจอมาตัววีเนียร์แบบถอดได้เนี่ยในท้องตลาดเป็นยังไงของปลอมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับถ้าในแอป ซื้อขายออนไลน์เนี่ยไม่ไม่ต้องใช้ไม่ได้แน่นอน แต่ต่อให้ทำกับคุณหมอถ้าเราใช้ไม่เป็นก็เกิดโทษและอันตรายอย่างมหันต์ได้แต่ถ้าเราใช้เป็นใช้แบบเนี้ยใช้แบบเคสที่หมอเนี่ยเออมีเหตุเหตุจำกัดจำเป็นจริงๆต้องใส่ชั่วคราวเบื้องต้นไปออกงานเนี้ยก็สามารถทำได้นะครับก็เหมาะสมนะครับพูดง่ายๆมันก็เหมือนเครื่องมือแหละครับถ้าเราใช้เป็นทุกอย่างดีมีดอยู่บนมือหมอก็เป็นมีดผ่าตัดถ้าอยู่บนมือผู้ร้ายก็กลายเป็นอยู่บนมือเด็กก็เอาไปทำอะไรคนอื่นได้เพราะฉะนั้นเครื่องมือที่ดีนะครับเลือกใช้ให้เป็นเช่นกันนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอโชคนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยใครอยากทำแบบนี้ใครเคยทำเพื่อนทำเป็นยังไงมีเอฟเฟกต์อะไรเล่ากันให้ฟังบ้างเตือนเพื่อนๆบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ